สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อมากินข้าว ข้าวเที่ยงมื้อนี้นะครับเนาะสิมีหยังน้ออยู่ในกล่องมาเบิ่งกันเลยครับ นะครับ ซื้อเพิ่นมาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสี่สิบบาทนะครับน่ากินบ่ครับ นะครับ กับข้าววันนี้นะครับเนาะผัดกะเพราเอ้ยเออใช่ละผัดกะเพราคะน้าหมูสับนะครับเนาะ สี่สิบบาทเด้อพี่น้องเด้อ น่ากินบ่ครับ มากินข้าวด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ว้าวสี่สิบบาทคุ้มอยู่พี่น้อง อาหารยุคนี้เนาะครับเนาะ ถือว่าบ่แพงปานใดกับข้าวก็ร้านเพิ่นก็ซื้อเอ่ออยู่ริมทางเนาะครับแต่ว่าได้บ่ได้ซื้ออ่าบ่ได้กินอยู่ร้านเนาะครับเนาะมากินอยู่ ที่ทำงานเนาะครับเพราะว่า อ่า ต้องรักษาความปลอดภัยเนาะนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อที่มารับชม อ่าคลิปของชลคนบ้านดอย channel นะครับเบิ่งแล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ